สำบายดีทักทายกันนะครับ เอ็ด คชพล คนเมืองยศครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ส่งความคิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ครับสิมานำเสนออันนี้แหม หมู่เจ้าฮู้จักบ่หน่วยบักอีหยัง ผมสั่งมาครับ ผมก็บ่ฮู้จักคือกัน เห็นเขาเจ้ากินแหม เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บคือจั่งในบักค้อนี่ล่ะ แต่ว่าบ่แม่นในบักค้อ สั่งมา แล้วก็เขาเจ้าสิมีแนวแกะให้จั่งซี้ สิลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บ มันสิมันคือจั่งที่เขาเจ้าโฆษณาบ่ ข้อยก็บ่ฮู้จักเด้ครับนี่ว่าเป็นหน่วยอีหยัง พี่น้องผู้ใดฮู้ซอยบอกแหน่ครับว่านี่คือหน่วยบักอีหยัง เขาเจ้าคั่วมา เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือจั่งเกาลัด นี่บ่แม่น เกาลัดมันสิเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ว่านี่สิเป็นหน่วยกลมๆจั่งซี้ครับ นี่ ดมเบิ่ง เขาเจ้าคือจั่งอบใส่เนยมานี่แหมพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าก็สิเจียหม่องทางกลางนี่เด้ นี่ เจียหม่องนี้นะครับ ให้มันบ่ขาดเคิ่งอะนะ สิแกะเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนี่ นี่แนวแกะ เอามือแกะบ่ได้เด้พี่น้อง แก่นแก่นแหม นี่ เฮ็ดจั่งซี้ครับ เอาเข้าไปจั่งซี้ เพิ่นว่า นี่ เอาเข้าไปจั่งซี้ หมุนบาดนี่ แปะ ออกง่ายตั๊วล่ะพี่น้อง นี่ เป็นหน่วยจั่งซี้ครับ นี่ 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 เห็นบ่ นี่ เป็นหน่วยเหลืองๆอยู่ทางในครับ นี่ นี่ สิมีในอยู่ทางใน นี่ ส่วนฝาก็สิเป็นจั่งซี้ครับ แกะออกมาแล้ว ซิมเบิ่งกันนะ เป็นจั่งใด มันตั๊วล่ะพี่น้อง มีกลิ่นเนยนำ เขาเจ้าอบใส่เนยมาพี่น้องนี่ เข้าท่าตั๊วล่ะ นี่ผมสั่งมากินครับ ผมบ่ฮู้จักคือกันว่าในอีหยัง เห็นเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บอะนะ ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ผมบ่ได้ขายเด้ครับ แต่ว่ามาสาธิตให้เบิ่งอะนะ พี่น้องฮู้ก็ซอยบอกแหน่ว่าหน่วยบักอีหยัง ผมสั่งผมก็บ่ฮู้คือกันเด้ เห็นเขาเจ้ากินแซ่บก็กดสั่งโลด นี่ๆๆ เขาเจ้าสิผ่าเคิ่งไว้นี่ เฮาก็บีหม่องนี้ครับ เอาเสียบเข้าไปตรงกลาง ก็หมุนบาดนี่ลาวว่า นั่น ดังแกะหนึ่ง นี่ครับ มันก็สิแตกออกจั่งซี้แหม จึ๊บ นี่ มีในอยู่ทางในจั่งซี้ครับ นี่ๆ เห็นบ่ ออกสีเหลืองๆ หอมครับ หอมเนย แปลกดี ในบักอีหยัง เห็นทีแรกว่ามันบักค้อ เข้าท่าตั๊วล่ะพี่น้อง แซ่บดีครับ แซ่บดี มันดีพี่น้อง มันแล้วก็หอมกลิ่นเนยนำ เอาอีกจักหน่อยนี่ แกะนี่ครับ นี่ วิธีนี่ นี่ แกะ นี่ บิดซื่อๆแหม นี่มันก็สิมีในอยู่ข้างในจั่งซี้แหมครับ ออกเป็นสีเหลืองๆ เท่มาก ของท่าแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง มันดีแหม ฮะ ผู้ใดฮู้เม้นมาบอกแหน่เด้อครับว่าเป็นในอีหยัง ผมก็บ่ฮู้เด้ ผู้สั่งก็ได้ เขาเจ้าว่ากินได้แซ่บมัน อบเนยพร้อม นี่ครับ ยามแกะออกมา คือจั่งหน่วยบักค้อนี่ล่ะ จักเขาเจ้าเอิ้นอีหยังนะฮะ เอ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะซะก่อน พอได้คิดฮอดกันเนาะครับเนาะ มีแนวหยังดีๆ ก็บอกพี่บอกน้องไปซะละนะครับ ไปโสเหล่กัน พอได้เห็นหน้าค่าตากันเนาะพี่น้องเนาะ